สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็วันที่เก้ามิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ <coughs> ก็ เงินบุญ คือพิสูจน์ได้ยังครับว่าเป็นเรื่องไม่จริง ผมว่าหลายคนน่าจะตาสว่าง ว่าไม่ใช่เรื่องจริง หลายคน ก็น่าจะ ตาสว่าง แต่ทำใจไม่ได้ว่าเป็นเรื่องจริงทีนี้มันมีสาม สามประเภทนะครับคือ เรื่องเงินบุญเนี่ยหลังจากที่คนหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นคลิปของผมหรือว่าคลิปของคนอื่นก็ตามนะครับที่มีข้อมูลมาชี้แจงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลอกลวง มันจะมีคนอยู่สามประเภท นะครับก็คือประเภทแรกเนี่ยตาสว่าง ก็เข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลอกลวงนะครับแล้วก็ ไม่หวนกลับไป ตกเป็นเหยื่อพวกนี้อีกนะครับ ประเภทที่สอง คือตาสว่าง จริงๆนะตาสว่างแต่ทำใจไม่ได้ว่าเป็นเรื่อง ไม่จริงนะครับมีนะคือบางคนรู้ว่าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องหลอกลวงอะแต่ทำใจไม่ได้ ว่าเป็นเรื่อง คือผมเคยคุยกับบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อนะว่าเป็นเรื่องไม่จริงแต่เขา เขาจะรอก่อนเพราะว่าเผื่อ เผื่อฟุกเผื่ออะไรที่มัน มีจริงขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาถอนตัวเนี่ยมันเสียดาย นะครับ ผมอยากจะบอกเขาจริงๆเลยว่า แล้วคุณไม่เสียดายวันเวลาที่ผ่านมาหรือครับ ไม่เสียดายเงินทองที่ จ่ายไปให้มิจฉาชีพหรือครับตรงนี้น่าเสียดายกว่า และอีกประเภทหนึ่ง คนที่สาม เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงหลังจากถึงแม้ฟังคลิปแล้วอะไรแล้วนะครับเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงและก็ ต่อต้านด้วยนะครับอาจจะต่อต้านในใจหรือต่อต้านโดยเปิดเผยซึ่งในคลิปเนี่ยมันก็มีมาเยอะ มีมาต่อต้านเนี่ยนะครับ <coughs> ก็เข้าใจบางคนก็มา ใช้คำ ใช้คอมเมนต์ที่ไม่ดีที่ไม่สุภาพนะครับบางทีถ้าไม่ไหวผมก็ลบ ถ้าโอเคถ้าคอมเมนต์นั้นเป็นลบจริงแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยไอ้คอมเมนต์เขาเนี่ยมันจะทำให้คนดูเนี่ยรู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับผมก็จะเก็บไว้นะครับเนี่ยมันจะมีคนอยู่สามประเภทประเภทนี้นะครับทีนี้ผมก็จะบอกว่าวันนี้วันที่เก้า เก้ามิถุนายน สองห้าหกเจ็ดท่ามกลางการหลอกลวงของแก๊งนี้ที่บุกเป็นกระแสเขาจะมาเป็นระลอกนะครับมีระลอกเงินดิจิตอล มีระลอกเงิน ยู บี ไอ มีระลอกกองทุนน้ำมันตอนนี้มีกองทุนน้ำมันแล้วนะครับในขณะที่ บอกตรงๆนะกระทรวงพลังงานเนี่ยเขาจะลดอุดหนุนอุดหนุนกันอ่าเขาเรียกอะไรนะ ชดเชยอ่าชดเชยก็เลยชดเชยราคาน้ำมันซึ่ง อีกไม่กี่เดือนเนี่ยราคาน้ำมันจะต้องสูงขึ้นอีกนะครับและไอ้เจ้าของกองทุนน้ำมันเนี่ยที่อ้างว่าเป็น ขออภัยนะครับอ้างเป็นลูกรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยนะครับทำไมคุณไม่ช่วยคนไทยทำไมคุณไม่ไปคุยกับกระทรวงพลังงาน ทำไมคุณไม่เปิดเผยทำไมคุณไปหลบหลบซ่อนๆอยู่อยู่ที่ไหน นะครับ <coughs> และถ้าเป็นจริงเนี่ยอายุคุณจะก็ก็จะขนาดไหนถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยกระทรวงพลังงานก็มีอยู่นะครับ เขาก็ มีงบประมาณมีอะไรที่อุดหนุนราคาน้ำมันเนี่ยทุกวันนี้เราอุดหนุนราคาน้ำมันนะครับแต่ก็ยังแพง นะดังนั้นเนี่ย จะเรียกว่าอะไรล่ะ ทายาทกำมะลอ ทำไมคุณไม่มาคุยกระทรวงพลังงานครับเรื่องนี้ถ้าคุณจะช่วยคนไทยจริงๆคุณไปหลบซ่อนๆอยู่มุมไหนไปหลบซ่อนๆอยู่มุมไหนของโลกออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วก็ไล่เก็บเงินประชาชนเพื่อมา ลงทุนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันไม่ใช่ลงทุน มันเป็นการหลอกลวงนะครับหลายหลายหลายอย่าง ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นมุกมาเรื่อยๆมุกเงินบุญเนี่ยมุกมาหลอกเรื่อยๆนะครับแล้วแต่มุกนะเดี๋ยวเดือนหน้ามันวันอะไรครับเดี๋ยวจะมีวันชาติอเมริกาแล้วปีนี้ก็จะมีเลือกตั้งอเมริกา ซึ่งเขาจะทำทุกอย่างเพื่อสร้างความฝันนะครับ คุณต้องถามตัวเองก่อน นะ ถามตัวเองก่อนว่าเขาเป็นใครเออ เนี่ยบอสหัวสายเนี่ยหรือใครก็ตามที่มาพูดเรื่องเนี้ย นะครับเขาเป็นใคร และทำไมเขาถึงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้นะครับเขาจะทำให้คุณรวยรวยจากจ่ายร้อยจะได้ สิบล้านร้อยล้านพันล้านนะครับเขาเป็นใคร ย้ำนะครับและคุณเป็นใครที่สำคัญเนี่ยผมจะฝากบอกอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเราอยากได้ความเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองตัวตัวเองก่อนนะครับ เราอยากได้เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นเราก็ทำตัวเองให้ชีวิตที่ดีขึ้นก่อนนะครับไม่มีใครหรอกครับที่จะมาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนอกจากตัวคุณเองนะครับแม้กระทั่งดารานักมวยนักกีฬาเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ฝึกไม่ซ้อมเขาจะประสบความสำเร็จไหมครับ ไม่ครับ จะบอกว่า ทุกคนมีสิทธิ์จินตนาการนะ โชควาสนาเนี่ย หรือจินตนาการต่างๆเนี่ยเศรษฐีเนี่ย มันคือความฝันจินตนาการนะครับแต่ถ้าจะเป็นไปได้ต้องลงมือทำ นะครับคุณไม่ทำให้กับตัวเองแล้วใครจะมาทำให้คุณ พูดตามตรงเลยนะครับ ผมก็ไม่ทำให้คุณ <laughs> ใช่ไหมเพราะคุณไม่ได้เป็นอะไรกับผมผมไม่ได้ทำให้คุณรวยได้ยังไงนะครับหรือผมอยากจะรวยคุณจะทำให้ผมรวยได้ไหม ก็ไม่ได้คุณต้องทำให้ตัวเองนะครับย้ำ <coughs> บอสหัวใสเป็นใครทำไมเขาถึงจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงได้ นอกจากคุณไม่ทำเองนะครับครับ